โชคดีนะ ความโชคดีเราได้มีครูบาอาจารย์ที่ประเสริฐ โชคดี คือถ้าเราอยู่ที่ไหนเราไม่มีครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นผู้ประเสริฐเราหาความประเสริฐไม่ได้ โอกาสยากดิ้นรนเองก็ไม่มีทางสำเร็จหรอกนะครับ อยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับพระที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ ยังไงเสียเราก็ต้อง ได้ซึมซับอะไรมาบ้าง เพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่ทำให้เราได้เห็นปฏิปทา แล้วก็เห็นข้อวัดปฏิบัติเห็นแนวทางที่ท่านได้ทำของท่านจนได้มีจิตผ่องใสนะ เพราะหลวงปู่คำแสนท่านเป็นพระอรหันต์ คนไม่มีครูบาอาจารย์ยาก แล้วถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่ถึงมรรคถึงผล เราก็เอามรรคผลปรากฏกับเราได้ยากเพราะว่า เราไปอยู่กับครูผู้ใดท่านก็ต้องพูดในสิ่งที่ท่านได้ ตามนั้น แล้วถ้าไม่ถึงเราก็ไม่ได้เหมือนกันอด ยังโชคดีหลวงพ่อยังทัน ท่านยังได้อยู่ทันหลวงปู่ ก็ต้องได้รับคำ สั่งคำสอนหรือว่าปฏิปทาของหลวงปู่ได้เยอะนะ อันนี้เป็นความโชคดี วาสนาเนี่ยสำคัญนะ หลวงพ่อท่านว่า ถ้าเราจะพ้นเราก็ต้องเจอครูบาอาจารย์ที่พ้นไม่งั้นเราพ้นไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่เจอครูบาอาจารย์ที่ท่านพ้นแล้วเราวาสนาน้อย คือสะสมมาน้อยนะ ไม่มีโอกาส แต่ถ้าคนมีโอกาสมาพบมาเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านประเสริฐแล้วเนี่ย นั้นเราไม่เอาไหน เราไม่เอาไหน เราไม่เอาไหนเราจะเอานิพพาน แก้ให้แล้วนะเนี่ย แต่ยังว่า เราจะไป ทึกทักว่าเธอจะทำไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้ใครก็พยากรณ์ไม่ได้ มีคนเรามันอาจจะเลวมาทั้งชีวิตเบื้องปลายอาจจะดีก็ได้ ใช่ไหมล่ะ อันนี้มันก็ ยากมันยากที่เราจะไปทึกทัก ทำนายทายทักใครไม่ได้เพราะคนมีสิทธิ์ แต่อยู่ที่ว่าใครจะขยันถูกทาง บางคนก็ขยันมากแต่มันไม่ถูกทางก็เสียเวลา อย่างฉันเคยมาก่อนฉันเคยขยันมาก แต่ขยันไม่ถูกทาง เสียเวลาไปต้อง5 ปี นี่ว่าขยันมากไปหน่อย ขยันจนเราไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งสนทนาหรือว่าจะไปพูดวาจาอะไรเรื่องโลกโลกกับใครแม้แต่เสี้ยววินาทีเรายังไม่เคยที่จะใช้มันเลย นี่ขยันมากไหมล่ะ นอนแล้วก็นอนวันละ4 ชั่วโมง 4 ทุ่มเป๊ะ เราก็เริ่มนอน ตี 2เราก็ตื่น เป็นอย่างนี้ตลอด5 ปีเต็ม ไม่มีวันไหนที่ไม่เป็นอย่างนี้ ทุกวัน แต่ความขยันของเรามันไม่ตรงทาง มันคือไม่ตรงทางของเรา เราก็เลยไม่ได้อะไร นี่ขนาดอยู่กับครูบาอาจารย์นะ ไม่ใช่ว่าเราอยู่ไกลครูบาอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์เลยละ แต่ว่าเวลาของเรามันยังไม่ใช่ มันทำให้เราก็เป๋ไป ก็เลยเป๋ไปตามที่เรายังไม่สมควรที่จะได้มรรคได้ผลว่างั้นนะมันก็เป๋ไป แต่มันเป๋ไม่เละเทะหรอกแต่มันไม่ได้อะไร ที่ได้มา ก็คือได้เอามาพูดให้ฟัง ว่าช่วงเวลา5 ปี เราโง่อะไรบ้าง เราไปติดอะไร เราไปทำใจยังไงเราถึงไม่สามารถถึงความดีตามที่ครูบาอาจารย์สอนได้ที่แน่ๆเลยว่า เรามันติดดีมากแล้วเราก็ไปติคนอื่นที่เขาดีน้อย อันเนี้ย เป็นจำเลย ตัวเรานะเป็นจำเลย ขาข้างหนึ่งอยู่บนโลกอีกข้างหนึ่งลงนรก อารมณ์ตอนนั้นนะ5 ปีเนี่ยยังชักเท้าขึ้นไม่พ้นเลยเพราะว่า เราเอาแต่ติ สมณะ ติ ผู้ปฏิบัติไม่ตรงตามคำสั่ง ไม่ปฏิบัติตามคำสอนติเขาอย่างนั้นติเขาแบบนี้ติในใจ ติในใจหนักๆไม่พอมีคนพอคุยรู้คอก็เอาก็ด้วย เริ่มระบายก็ว่างั้น ความคิดที่มันเต็มอยู่ในหัวจิตหัวใจเรานะ มาได้แต่คิดแล้วก็อึดอัดมีคนพอที่รู้คอกันเราก็ระบาย เห็นไหมล่ะ แกเห็นไหมเห็นไหมล่ะ ทำอะไรไม่เห็นตามคำสั่งพ่อเลยเห็นไหมล่ะเอาแต่สั่งแต่ว่าตัวเองไม่ทำเห็นไหมล่ะ วัดปฏิบัติไม่เอาอย่างนั้นวัดปฏิบัติไม่ทำแบบนี้เราก็ติ ติเพราะว่าเราคิดว่าตัวเราเนี่ยกำลังเดินตาม ข้อวัดปฏิบัติเป๊ะเป๊ะเป๊ะ อย่างนั้น ฉันอาหารเราก็ฉันเฉพาะข้างหน้าเราไม่สอดสายตาไปกินข้างๆข้างๆมีอะไรรู้แต่ไม่สนใจ อยู่หน้าจานเราก็กินแค่ตรงหน้าจานเรามือเอื้อมถึงก็เอาแค่นั้นไม่กระยกก้นไปถือกินนู่นมันไปมองขอนั่นขอนี่ไม่มีแล้วนะ กินมันก็แค่เท่านี้ เวลาเดินเราก็ไม่เคยสายตา หัวซ้ายขวาซ้ายขวาไม่สายออกไปไหนดิ่งของเรา45องศา ลงพื้นอย่างเดียว ไม่ไปไหน ใจจดใจจ่ออยู่กับภาวนา แล้วก็พิจารณาไปตามเรื่องตามราวของเราไป ไม่ได้อะไรเลยมันน่าแปลกใจไหมล่ะ ทำนี่แลกกันด้วยชีวิตเลยนะ อะไรที่เป็นความชั่วไม่ตามนึกไม่ตามคิดไม่เอามาเป็นอารมณ์ นึกแต่สิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนอะไร ให้จับอะไรบ้างให้มีจรณะ15ให้มีบารมี10ให้มีพรหมวิหาร4ให้มีอิทธิบาท4ให้มีจิตใจพยายามละสังโยชน์ไม่รู้ละตำราเนี่ยเต็มกระบาลเลย สิ่งนี้สั่งสิ่งนี้ทำอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้เรื่อง เพราะว่า เรามันมีนิสัยเอาจริงเอาจังอยู่แล้ว พอเราเอาจริงเอาจังหนักก็คือหนักเกินไปจนเราไม่ได้ยอมรับกฎของความเป็นธรรมดาบ้างเสียเลย เวลาเราก็ไม่ผ่อนใจเราก็ไม่ยอมผ่อน เวลาความจริงมันปรากฏว่ามันไม่แน่เราก็ไม่สบายใจกับความไม่แน่ว่าเราเคยกะเกณฑ์ของเราถึงเวลาปั๊บเราจะต้องทำอย่างนี้ถึงเวลาปั๊บเราต้องทำอย่างนี้ภายใน24ชั่วโมงเราจะแบ่งเวลาชีวิตของเราไว้ เช้ากี่โมงถึงไหนทำอะไรจากนี้ถึงนี่ทำอะไรจากนั่นถึงนั่นทำอะไร24ชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาชีวิตและตลอด5ปีเต็มไม่เคยเปลี่ยนเวลาชีวิตไปทำอย่างอื่น ทำมันอยู่อย่างนั้น เธอเคยทำไหมล่ะ ไม่เคย เธอโชคดีแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา แต่เราว่าเสียเวลาเพราะเราบ้าดี บ้าเอาแต่ดีบ้าจะเป็นอรหันต์ให้ได้ นี่ก็เรียกบ้าหนักนะ ไม่ใช่บ้าธรรมดานะบ้ากะเป็นพระอรหันต์เลยนะ แต่นั่นไม่ได้อะไรเลย ลงนรกอีกต่างหาก เพราะว่ากรรมหนักที่เราทำคือไปปรามาสพระ ที่เขาอยู่ในที่ปฏิบัติด้วยกันนะแต่ไม่ได้ไปปรามาสพระนอกวัดนะเอาแต่ในวัดเนี่ยขี้เกียจแล้วล่ะ แค่ในวัดแล้วก็ไม่มีช่อง ที่จะเก็บข้อมูลแล้วเต็มมาหมดแล้ว เราก็ติทุกวัน เดินบิณฑบาตเราก็เห็น เวลานั่งทำวัดเราก็เห็นทำอะไรเราก็เห็นไปหมดอะ ใจมันไม่เคยนึกว่าตัวเองจะสงบในการภาวนาเปล่าไม่ได้สงบเลย ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านเพราะเราไปเห็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ใช่ไม่ดีนี่มันฟุ้งมาฟุ้งมันก็ไปติทั่วไปหมดอะ ไอ้กรรมหนักแบบนี้เราไม่รู้ตัวเราว่ามันฝังมรรคฝังผลเราขนาดไหน ขอเข้ามาเนี่ย มันทำทุกวันนะ ไม่ใช่ไม่ทำ แต่การขอเข้ามาของเราเราไม่ได้เห็นโทษในสิ่งที่เรากำลังไปตำหนิติเตียนผู้ที่เขากำลังปฏิบัติถึงเขาจะปฏิบัติไม่ถูกมันก็เป็นเรื่องปกติของ กฎของมันที่มันมีกฎเป็นธรรมดา ถึงเวลาเขายังไม่ใช่เขาก็ต้องมีอกุศลกรรมครอบงำใจเขาเป๋ไปเป๋มาก็เป็นเรื่องปกติ แต่ตอนนั้นเราไม่เห็นเรื่องนี้เป็นปกติ เราว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ เอาสมณะ ไม่ปฏิบัติให้เคร่งครัดต่อพระวินัยไม่เคร่งครัดต่อข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนไม่ปฏิบัติให้สมความเป็นสมณะมันน่าติไหมล่ะ อย่างเธอยังติกันเลยอ่ะ ไอ้มันน่าติก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าที่นอกอยู่เหนือธรรมดาก็คือว่ามันมีกรรม เพราะเราไม่เห็นความจริงไงให้มันกระจ่างใจเรามันไม่สามารถยอมรับกฎของความเป็นธรรมดาได้มันไม่ยอมรับใช่ไหมล่ะ มันเอาแต่ถูกแต่ผิดแต่ถูกแต่ผิดอย่างเนี้ย ในสังโยคเขาเรียกว่า มานะ เรามีมานะเยอะ เราถือตัวว่า ไม่ใช่ดีกว่าเขาแต่เราถือว่าอะไรถือเรื่องถูกเรื่องผิด ว่านี่ทำไม่ถูก อย่างนี้ทำผิด นี่เราถือถูกผิดไง พอเราถือถูกถือผิดถือควรถือไม่ควร มันก็เลยทำให้เราเหมือนเป็นอะไรผู้พิพากษา ถูกไหม อย่างนั้นแหละ มันเป็นผู้พิพากษาเลย พิพากษาคนนั้นไม่ถูกพิพากษาคนนี้ไม่ควรพิพากษาคนนี้ผิดอย่างเนี้ย เพราะว่าอะไรมาตรฐานกฎระเบียบมันมี มาตรฐานข้อปฏิบัติมันมีบ่งบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ถ้ามันไม่ตามนี้มันก็ต้องผิดจากนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ว่าผิด แล้วก็ว่าอย่างนี้ก็ทำเอาเราก็ถูกเป็นต้นแต่ว่าเราทำเราถูกไหมเราก็ถูกเพราะเราถูกตามกฎตามระเบียบ นี่ไอ้ความคิดอย่างนี้เขาเรียกเรามีทิฏฐิมานะมีมานะยกตัว มันไม่ได้ยกตัวเราดีกว่าเขาหรอกนะ แต่เรายกตัวว่าเราอยู่ในกฎเกณฑ์ที่มีเรื่องถูกกับเรื่องผิด นี่นะเธอจำไว้นะ มานะตัวนี้มันเป็นมานะที่ละเอียดหน่อยมันไม่ใช่เป็นมานะหยาบเพราะว่าเราไม่ได้ไปอิจฉาใคร เราไม่ได้ไปแข่งดีกับใคร เราไม่ได้ยกตัวเราว่าดีกว่าเขาเราไม่ได้บอกว่าเราเลวกว่าใครหรือจะไปเสมอใครเขาเราไม่ได้ไปคิดเรื่องมานะที่เรียกอาชิตมานะอย่างนี้ไม่ใช่ แต่เรามีมานะอีตรงที่ว่าเราถือเรื่องถูกเรื่องไม่ควร เรื่องกฎเรื่องระเบียบเรื่องความเป็นไปในก็เรียกความควรต่อสมณะควรพึงเป็นอย่างนั้นเหมือนอย่างเธอก็ต้องบอกว่าพระควรเป็นอย่างนี้พระไม่ควรเป็นแบบนี้ไอ้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่เป็นอย่างที่พระก็เป็นการเธอก็ว่านี่ไม่ใช่พระนี่ไม่สมควรจะไหว้ไม่ควรใส่บาตรให้ใช่ไหมล่ะเธอก็จะพูดกันอย่างนั้น อันนี้เราฐานะเป็นนักบวชด้วยกัน นักบวชด้วยกันมันก็เห็นเนื้อใน เห็นสิ่งที่ปฏิบัติแตกต่างในสิ่งที่มันควรจะเดินไปในเส้นทางเดียวกันแต่ไม่ไปไปทางโน้นเดี๋ยวเป๋ไปทางนี้ แล้วก็อ่อนปวกเปียกไปตามกิเลสตัณหาพาเราเนี่ยใจเราที่มันยังฝืนกฎของธรรมดา ก็พากันติสิ มันติทุกวัน5 ปีวันไม่ได้ครั้งเดียววันมันต้องหลายครั้งเช้าสายบ่ายค่ำมันเล่าดึกดึกเดินเดินตื่นมาเดินจงกรมมันยังติไม่เลิกอยู่เลย ก็เรียกว่าติเป็นอาชีพ เดินจงกรมมันยังแวบขึ้นมามันยังนึกขึ้นมาเอ๊ะไม่น่าเลยเราว่าไม่น่าเลย บวชมาต้องนานไม่น่าอย่างนั้นไม่น่าจะอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสียหมดเสียนั่นเสียนั่นเสียนี่ ดูมันเรา มาตรฐานดีไหม มาตรฐานดีมาก แต่มานะเต็มอัตราศึกเลย สังโยชน์ที่ร้อยลัดใจเราให้เสียเนี่ย มันคือตัวเนี้ย เสียความดีเสีย สิ่งที่ควรจะรู้ยิ่งคือการยอมรับความจริงก็ไม่ยอมรับ ฝืนไปทุกเรื่องทุกราว อันเนี้ยเธอฟังเอาไว้นะไม่ใช่ว่าพวกเธอไม่มีนะ แต่เธอมีไม่น่าอายฉันมีเนี่ยมันน่าอายมากกว่า เพราะเราอะไรเราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ และเราก็ฟังทุกวัน เช้าสายบ่ายค่ำวันละ4 เวลา ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่สอนตามเสียงตามสาย มาแล้ว3 โมงเช้า4 โมงเช้า นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ มาแล้ว4 โมงเย็นมาอีกแล้ว3 ทุ่มมาอีกแล้วตี 4มาแล้ว วันละ4 เวลาอย่างเงี้ยฟังทุกวัน ฟังจนจำได้แล้วหลวงพ่อขึ้นอ้าปากปุ๊บก็รู้ว่าเดี๋ยวต่อคำอะไรเลยล่ะ จำได้ขนาดนั้นน่ะ ก็เราฟังทุกวัน แต่ฟังทุกวันเราก็ยังคิดไอ้ที่เราคิดอย่างเนี้ยมันถูก เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าละมานะนะคุณ อย่าถือว่าเราดีกว่านะ เลวกว่าใครและเสมอใครเขานะ เราต้องละนี้ออกไปเสียไม่งั้นมรรคผลมันเกิดยาก ไอ้เราก็คิดว่าไอ้เราก็ไม่ได้คิดดีกว่าใครนี่ เพราะเราไม่ได้ไปรู้สึกว่า ไปเย่อหยิ่งจองหองกับใครเขานี่นะ เราไม่ได้ว่าเราเลวกว่าใครเราก็ไม่ได้อิจฉาใครเขานี่ ใครก็ดีกว่าเราก็ยินดีกับเขาด้วยเรื่องอารมณ์อิจฉาเราก็ไม่ได้อิจฉาเขานี่ ไอ้เรื่องไปตีตัวเสมอใครเราก็ไม่สนใจอย่างแล้วว่าตัวใครตัวมันดิใครทำใครได้ ลงล็อกเป๊ะเลยไม่มีมานะ <laughs> แต่ที่ไหนได้ เรากลับไปมีมานะอาศัยเรื่อง ความเห็นถูกเห็นผิด การควรหรือไม่ควร ว่าเราอยู่ในจุดที่ยืนอยู่ตรงที่ถูกเขายืนตรงจุดที่มันเป็นความผิด มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเราอยู่ในจุดที่ควรใครก็จะมาก็เรียกว่าเอาเรามาเป็นที่จดจ้องให้เราต้องมีโทษในการอยู่ในความเป็นสงฆ์ไม่ได้เลย ไม่ว่าวินัยข้อใดก็เอาเราไม่ได้ไม่ว่าเอาข้อปฏิบัติในวัดถากทั้งหลายก็เอาเราไม่ได้เอาเราไม่ได้ก็เรียกว่าไม่สามารถเอาข้อใดข้อหนึ่งมาติเราได้ก็ว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน วัดปฏิบัติเป๊ะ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 ไม่มีทางที่จะให้องค์ใดองค์หนึ่งจะบอกว่าท่านไม่ทำอย่างนั้นท่านไม่ทำอย่างนี้ไม่มีเลย เราทำทุกอย่าง ขนาดทำวัดไม่มีใครมาเรายังทำคนเดียวเลย ในเวลาที่ปกตินะไม่ใช่วันงานนะ เราก็ยังไม่มาก็ตามใจเราก็ สวดคนเดียวเลยแล้วไม่ได้สวดที่กุฏินะสวดที่ศาลานวราชนั่น เรายังเอาเลย พวกไม่บิณฑบาตเราไปเองก็ได้องค์เดียว3เถาเลยคนเดียวอะ เถา5ชั้นนะ3เถาอ่ะอีกข้างหนังสือ2เถาคู่กันอีกข้างหนังสือเถาหนึ่งบาทอีก1ใบเดินมันคนเดียว ฝนก็ตก ก็ยังไปเลย ไอ้ที่คุยนี่ไม่ใช่ดีนะ <laughs> จะคุยให้ฟังว่าเพราะไอ้วัดปฏิบัติของเราเนี่ยไม่มีใครติเราได้ เราก็ถือว่าเราเดินตามกฎตามเกณฑ์ตามข้อปฏิบัติเป๊ะเป๊ะไป ทีนี้คนอื่นที่ไม่ทำอย่างนี้ในฐานะที่คนทำแบบนี้เราเห็นนี่ เห็นก็อดไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันขัดใจเรามันฝืนใจเรามันก็อดคิดอดนึกอดคิดอดนึกไอ้ตรงนี้เป็นเพราะว่าการปฏิบัติสมาธิของเรา มันไม่เอาเรื่องความจริงมาคิดบ้างเลย พูดง่ายๆคือ วิปัสสนาญาณไม่มีมีแต่วิปัสสนูปกิเลสมี ไอ้คำว่าวิปัสสนูปกิเลสมันหมายความว่าเราคิดตามตำราไอ้เนี่ยมี แต่คิดตามความเป็นจริงที่จะยอมรับนับถือความเป็นจริงที่เราพบเราเห็นเนี่ยมันไม่เคยผุดขึ้นมาในใจเราเลย เพราะอะไรทราบไหม เพราะเราไม่เคยปล่อยให้ใจมันเกิดสิ่งนี้ด้วยตัวของมันเองเลย เราบังคับมันเลย บังคับให้มันคิดตามที่เราต้องการให้มันคิดบังคับให้มันภาวนาบังคับให้มันทำอย่างตัวอย่างนี้บังคับให้มันเดินอย่างนี้บังคับให้มันมองแค่นี้บังคับให้มันกินแย่นี้เราบังคับมันตลอด มันไม่มีช่องว่างที่จิตมันจะมีญาณเป็นเครื่องรู้แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นกฎของความเป็นธรรมดาสนิทก็ไม่เกิด อันนี้มันเป็นเรื่องที่เรา ผู้ปฏิบัติมา เราก็เห็นโทษของการที่เราไม่เอาความจริงเข้ามายอมรับนับถือบ้าง ถ้าเราตึงเกินไปก็เรียกว่าตั้งใจเกินไปนะมันก็จะไม่สนใจความจริงมันจะสนใจแต่เรื่องที่ตัวเองอยากจะทำ นี่บอกว่าอัฏฐกิลิมัฏฐานุโยคเนี่ยมันมีตัณหาเป็นผู้นำ ตัณหามันจะนำให้เราทำอยากน่าอยากทำให้เป็นอย่างนั้นอยากทำให้ดีอย่างนั้นอยากทำไอ้นั่นไอ้นี่พอเรามีเรื่องนี้นำหน้าไปแล้ว ตาเราเหมือนคน มัวหมอง มืดสนิทความจริงที่เขาอยู่ข้างๆตัวเราความจริงที่เห็นเฉพาะหน้ายังไง มันไม่สนใจคิดแต่มันสนใจแต่นึกถึงสิ่งที่เป็นความจริงที่ท่านพูดไว้ใน คำพูดต่างๆว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาความจริงเป็นของอย่างนั้นความจริงมันเป็นแบบนี้ไอ้นี่รู้แต่มันไม่รู้เฉพาะหน้าไงในปัจจุบันอารมณ์มันไม่รู้นะ มารู้เฉพาะเวลาที่เรา เดินจงกรมมารู้เวลาที่เราพยายามสงบระงับหรือว่ารู้เวลาที่เราอยากจะนึกขึ้นมาคิด เขาจะเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสเพราะว่ามันมีความเศร้าหมองเป็นอยู่ในวิปัสสนา มันไม่ได้คิดแล้วมันผ่องใสนะ มันคิดแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีอารมณ์โปร่ง มันพยายามที่จะคิดแล้วมันพยายามทบทวนในสิ่งที่ฟังมาแล้วก็เอามาคิดเอาคิดเอาคิดเอาคิดจนบางทีมันมีอะไรผุดขึ้นมาแต่ไม่ใช่ปัญญานะ มันเรื่องของวิตกวิจารณ์ของเรา ในธรรมที่เราเอามาคิดพิจารณาเป็นวิปัสสนาแล้วเราก็บันทึก สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในระหว่างที่เราแจกแจงแตกให้มันแตกออกไปนะเหมือนเธออ่านหนังสืออ่านเรื่องอะไรเธอก็จะคิดของเธอเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างนั้นแหละ ไอ้คิดเพิ่มเติมเนี่ยมันไม่ใช่ปัญญานะ มันเรื่องวิตกวิจารณ์ของเรา มันยังไม่ครบองค์ว่าคุณมีทั้งวิตกคุณมีทั้งวิจารณ์คุณมีทั้งปิติสุขคุณมีทั้งเอกัคคตารมณ์ถ้าครบอย่างนี้ยังได้เกิดปัญญา ไอ้นี่มันมีแค่วิตกแล้วก็วิจารณ์ เราวิตกคือว่าเรานึกถึงสิ่งที่เราเอามาพิจารณาแล้วเราก็วิจารณ์ในสิ่งที่เราพิจารณาตามที่เราเข้าใจ แล้วเราคิดว่าเราเข้าใจ ตามที่เราเอามาพิจารณาใช้ได้แล้ว เราก็จดบันทึกไว้เลยเห็นไหมล่ะ เป็นปึกเลยเป็นหน้าหน้าหน้าเลยเดินจงกรมไปมาไปมาสักพอแวบขึ้นมาคิดได้ก็ไปจดเขียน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 ไว้กลัวลืม ทำได้สักพรรษาจุดไฟเผาทิ้งเลย มันไม่ใช่ ไอ้นี่เขาเรียกวิปัสสนูปกิเลสหลวงปู่มั่นท่านสอนอย่างนั้น นั้นตัววิปัสสนาญาณจริงๆคืออารมณ์ในปัจจุบันเรามีสติสมบูรณ์เวลากระทบอะไรปั๊บมันก็จะเห็นความจริงอย่างทะลุปุโป่งแล้วมันก็เข้าใจว่าอ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้กฎมันเป็นอย่างนี้ธรรมดามันเป็นอย่างนี้ไอ้นั่นก็เรียกวิปัสสนา แต่ตอนแรกๆที่เราฝึกฝนจิตใจของเราเราไม่มีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นนี่ มันมีแต่วิปัสสนูปกิเลสเกิดขึ้นแทน เราก็เลยไม่ได้อะไร5 ปีทื่อไปกับเรื่องเรานอกจากเวรกรรม ตามซ้ำเติมให้ใจไม่ได้ประโยชน์ก็ตรงที่เราไปติ บุคคลที่ไม่ควรติด้วยติเพราะว่าอะไรเขาเป็นพระภิกษุในพระศาสนา ถึงเขาจะปฏิบัติยังไงก็อย่าลืมว่าพระในสมัยพุทธกาลก็ไม่ใช่ทุกองค์ปฏิบัติดีมาได้ตั้งแต่แรกบางองค์ท่านก็ไม่ได้อะไรแต่ท่านไปดีเอาตอนหลังเพราะว่ากรรมมันมีบางองค์ท่านก็โสดอะไรจำไม่ได้ อย่างเงี้ยแต่ตอนหลังท่านก็เป็นพระอรหันต์คือเรื่องของบุญของบาป เราไม่เคยสนใจเอามาคิดไง เรื่องคนเรามันมีกรรมนะกรรมมันสามารถขวางใจให้คนคิดชั่วได้ทำสิ่งที่ไม่เหมาะไม่สมได้มันพลั้งเผลอไปได้มันมีใช่ไหมล่ะกฎของกรรมมันมีนี่ เอายามเขาสิ้นกรรมบุญเก่าเขาตามมาทันบุญใหม่ก็มันเกิดขึ้นมีแหละ มรรคผลเขาเกิดขึ้นน่ะแล้วก็มันเราจะไปมองว่าเขาจะเลวตลอดได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ไอ้ไม่ถูกเราก็รู้ไอ้ไม่ใช่ก็เราก็ทราบแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับน่าเห็นใจสงสาร มันมีเมตตาสงสารสักหน่อยก็ยังดี ถ้ามันมีออกมานะ สมาธิเราก็แจ๋วเลย ปัญญารับรองว่ามันต้องเกิดกับเราแน่แต่ทำสมาธิ5 ปีนี่ไม่มีเมตตาไม่มีกรุณาเลยนะ มีแต่ มานะถือตัวถือตน ไอ้นี่เธอต้องไปกลับไประวังตัวเอานะ เพราะว่า ถ้าเธอไม่ชนกับตัวของเธอเองเธอจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าไอ้เงาเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นมันง่ายๆหรอก เพราะเรามองแต่ข้างหน้า แล้วเรามองอะไรมองแต่พระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าพระอาทิตย์มันอยู่ข้างหลังเรานี่ ถ้าอยู่ข้างหลังปุ๊บเราหันหน้าไปทางพระอาทิตย์แล้วอะ ใช่ไหมเราต้องการแสงสว่างใช่ไหมเราก็เดินหันหน้าไปทางแสงสว่างเงามันก็อยู่ข้างหลังเรา ไม่มีวันเห็นมันหรอก ถ้าเธอไม่เลิกดูพระอาทิตย์เธอก็จะไม่เห็นเงาให้เธอเลยอุปมาข้อนี้ฉันใด มันก็ยากหน่อยนะแต่มันไม่ยากหรอกถ้าเราไม่ห่างครูบาอาจารย์ เราจึงบอกว่าการที่อยู่แล้วมีครูบาอาจารย์คอย สอนเราหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอนอะไรเรามาอันนี้ เป็นของหายาก บางอย่าง มันซ่อนอยู่ ในตำราไม่ได้เขียนไว้ แต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมัน เป็นสิ่งที่อยู่ในปฏิบัตินั่นแหละ ถึงตำราจะเขียนจะบอกแต่ว่าเราผู้ที่ไม่ผ่านมาเลยเราก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่ท่าน แจกแจงไว้ในเป็นตำราใช่ไหม แล้วเราก็จะข้ามมันไป เป็นอย่างนั้น